สวัสดีค่ะ มากินนะคะ มากินข้าวเหนียวกับข้าวนะคะ นี่ค่ะ ปลานิลแดดเดียวนะคะ แล้วก็หมูปิ้งนะคะ ข้าวเหนียว ผัก แล้วก็มีข้าวนะคะ ต้องเอาไว้ข้างนี้มันมองไม่เห็นนะคะ นี่นี่ค่ะ ปลาแดดเดียวที่เราทำเอาไว้นะคะ เราก็จะมากินกับเขานะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ ปลาแดดเดียว ทอดใหม่ๆเลยเลยค่ะ นี่แดดเดียว แดดเดียวจะไม่เค็มนะคะ เดี๋ยวเราเอาถั่วไว้ตรงนี้นะคะ นี่นี่ค่ะ นี่ก็เป็นข้าวนะคะ มากินด้วยกันจ้ะ นี่ข้าวเหนียวสองอย่างกินสองอย่างรวมกัน พร้อมนี่ด้วย ข้าวเหนียว ปลาที่กรอบเลยค่ะ ทอดกรอบ จะไม่เค็ม เพราะเราใส่เกลือสองช้อนนะคะ รสดีกับผงชูรสหมัก หนึ่งชั่วโมง หมักหนึ่งชั่วโมงค่ะ กรอบ กรอบมาก กินข้าวก็มีนะ มีข้าวด้วย มีหมูปิ้ง พริก ถั่ว แบบนี้นะคะ นี่เป็นข้าว แล้วกินสองอย่างเลยจ้า นี่ข้าวซ้อมมือค่ะ เนี่ยพอดีเลยค่ะไม่เค็ม เราทำแค่แดดเดียว ไม่เอาถ้าสองแดดมันจะแห้งไปแล้วมันจะแข็ง กระดูกกรอบเลยนะคะ กระดูกกินได้เลย แต่ทอดกันกรอบ ข้าวซ้อมมือจะเป็นสีนี้นะคะ พริกไปด้วยค่ะ หมักหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันจะเข้าเนื้อปลา เอ่อ รสดีครึ่งห่อ ผงชูรสประมาณสองช้อน สองช้อนเล็กนะคะ แล้วก็เกลือก็สองช้อน นะคะ ไม่ สองช้อนแบบนี้นะคะ เกลือ มันจะไม่เค็ม หมักนี่ปลาเก้าตัว เราไม่ต้องไปซื้อเขาหมักเองนะคะ แต่ซื้อเขามาแพงๆนะคะ ไม่กี่ตัวก็สองตัว สามตัวก็เจ็ดสิบ นะคะ ตัวนึงก็สามสิบห้าบาท อันนี้ซื้อเป็นปลาเป็นก็ ไม่เท่าไหร่เลย ปลาไม่เป็นอะค่ะ เขาทำให้ เอาหัวก็กินได้นะคะกรอบ เนี่ย หัวมันจะมา แล้วแต่คนชอบนะ ชอบ ต้องกินแบบว่าเขาร้อนๆอยู่นะคะ ถ้าเขาเย็นปุ๊บมันก็จะนิ่ม มือไม้ไปหมด ต้องมีน้ำพริกค่ะ รสชาติเราปรุง เอ่อ ปรุงหมักเรียบร้อยแล้วกินแบบอร่อย หมูก็หมูหมัก หมูเขาก็หมักเยอะ ปิ้งมาก็อร่อยนะคะ อืม หมูปิ้งเรา แข็งเลย นี่ตัวเล็กนะคะ ให้แบบแม่ค้าก็ผ่าท้องให้แล้วเราก็ มาขอดเกล็ดผ่าท้องแล้วเราก็มาหมัก ทำวิธีการหมักเอง กินปลาอร่อยมาก กระดูกเนี่ยนะคะที่แข็งๆเนี่ย กินได้ค่ะ ถ้าทอดกรอบๆนะ อยากกินให้ดู กินได้หมด แคลเซียม อิ่มอร่อย ได้ใจ ส่วนมากเราทำกับข้าวเราไม่ค่อยออกวิธีการทำนะเราทำเสร็จแล้วก็มากินนะคะ เลยทำคลิปกินอย่างเดียว กับข้าวบางอย่างเราทำอ่าทำเกือบทุกวันนะเพราะเราต้องใส่บาตรใช่ไหม อร่อยค่ะ ชอบกินข้างในเนี้ย ล้างให้ยิ่งเกลี้ยงนะ อร่อยมัน มันมาก นี่โหมาตรงนี้เลยเห็นไหมเห็นไหม บางคนเขาไม่กินหรอกเหมือนเขาตรงหัวเนี่ยอร่อย มันมันจะเยอะเห็นไหมคะเนี่ยตรงนิ้ว โอ้ยกินปลาอย่างเดียวแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็พอดีเลย ซื้อปลามาทำเองก็มาหมักเองนะคะ ได้ได้เยอะค่ะ ได้กำไรเยอะมาก กำไรการกินนะคะ เพิ่มปริมาณ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันของทุกท่านจงมีความสุข เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายค่ะ